เอาต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะเอาสำหรับมวยคู่นี้โอ้โห ระดับปรมาจารย์ซื่อแปรเรียกอาจารย์ล่ะครับ บ่เป็นผู้นี้ดีเอาสำหรับนี้คือคู่ชกครับออกมาก่อนครับเดริสสคริอาตี เอาเป็นนักชกชาวลิทัวเนียเนาะครับเนาะเอาเป็นนักชก MMA แต่พิศวาสมวยไทย เอาชก MMA มาก่อนนะครับเนาะแต่ว่าหันเบนเข็มทิศมาชกมวยไทย วันนี้ได้เจอของแข็งของหนักนะครับแต่ว่าอายุมากแล้วนะครับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนาะ อายุสามสิบสี่ปีพุ่นอุ้ยเต้นคอกยอกคอกยอกออกมา เอา สำหรับคู่ชกเดริสสคริอาตีนะครับเนาะ เรียกง่ายๆว่าอาร์ตี้นั่นละจะไงมันต่อไป เอา นักชก MMA หนุ่มวัยยี่สิบสามปี เอาการชกครั้งนี้ก็เกิดขึ้นพุ่นละครับที่เฮลซิงกินะเมืองเฮลซิงกิฟินแลนด์นะ เมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นแล้ว เอาจอมโหดกระโดดข้ามเวทีขึ้นมาแล้ว สีธรรมดาแต่ฝีไม้ไล่มือเนี่ยโอ้ จะแม่นหนังจีนกันนั่นแหละย่าจกซูนั่นแหละ ระดับสื่อแปรเรียกอาจารย์ ลีลาเล่เหลี่ยมแพรวพราวมันเถอะไป เป็นชาวจังหวัดพังงาเอาจังหวัดที่สร้างย่านนั่นแหละ สั่งบ่กล้าไปที่จังหวัดพังงาเอากรรมการไม่ยิ่งถือคือเป็นทั้งสั้น เอา เอาสำหรับครูนี่สิภาคแบบนั่นสต็อปเนาะครับเนาะ ภาคแบบนอนสต็อปยังไม่เคยดูนะครับเอาภาคไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมที่เบิ้งไปนั่นแหละ เอาเริ่มไหว้ครู เริ่มไหว้ครูนะครับเนาะจอมโหดเนาะ นั่น เอาตามลีลา ลีลาเก่าๆคนสิไหว้ครูไปกวนคู่ชกเด้เอา เนี่ยเนี่ย ไปทำลายสมาธิคู่ชกบุ้ยบุ้ยบ่ย่านเอาพึ่งใส่วานปากกัดเอาเลย เอา เอาแดริสนะครับเนาะ แดริสสควิอาร์ตี้นะครับ โอสควิอาร์ดี อ่านยากยากภาษาลิทัวเนียนะ เอาการไหว้คู่กับเซตซับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเอา อายุห่างกันสิบเอ็ดปี สำหรับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นี่ก็เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเนาะเอา รู้สึกว่าสิบปีเดียวกับผู้ภาคหรือจังได สำหรับผู้ชกเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เดริสอาร์ตี้ เอาพี่เลี้ยงคือเป็นฝรั่งจังสั้น เอาว่าจังได้กรรมการ กรรมการก็เรียกว่าฟังกติกานั่นแหละ ที่ธรรมดาที่ ครูนี่บางท่านว่าให้เปิดเสียง เปิดเสียงในเวทีแรงๆนะครับเนาะอยากฟังเสียงเตะเสียงอะไรเอาเผอิญว่าครูนี่บ่มี มีแต่เสียงเบา มีแต่เสียงโฆษกเอามีแต่เสียงไอ้คนพากย์ เอากรรมการในสัญญาณซกเราติเอาไม่งี้หือผู้ใส่หรือหือเรื่องเบิง หือมันผู้ใส่ไว้ผมยาวซื่อๆกรรมการโอ้ยผู้ใส่ล่ะฮะ มีหอดหนวด เอายกแรกว่าจังไดล่ะโอ้โหอาร์ตี้นักชก MMA เนาะครับเนาะ โออาร์ดีเดริสควิอาร์ดีเนี่ย เอา สีออดีก็ออดีว่าเอาปวดโอ้ยเตะขาจอมหมดมัน อาศัยความหนุ่มเพื่อเก่านั่นแหละอาศัยความหนุ่มบดความแก่แหละบดความเก่านั่นแหละ เอาฟอจอมโหดอายุสามสิบสี่ปีแล้วนะครับเนาะเอาแต่ว่าเป็นสามสิบสี่ปีประเภทยิ่งแก่ยิ่งมันนั่นแหละเอา นักชกจากอำเภอสร้างกัว อำเภอช้างกรัวนะครับจังหวัดพังงาเอา ว่าดูหลายก็สิว่าหากินก็มุกเก้าอีกละ <laughs> ฮ่า เอาโอ้โหนั่นแหละครับลามมาศูนย์ขว้างขวานนั่นแหละ ที่ธรรมดาที่แม่ไม้มวยไทยจอมโหดนี่ เอาเป็นนักชกที่ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเอาแล้วมีการโชว์แม่ไม้มวยไทยนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวสลอนะ เอาตามที่เบิ้งเบิ้งมาเนี่ยก็ คงสิประมาณพ่อๆกับแลมบ้านะเหรอพ่อๆกับสุดสาครนั่นแหละ แต่ละว่าอันสลอแบบนิ่งๆอะนะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็สลอก็แสนใช่ดิ เอาหอดใส่ละนักมวยสลอ <laughs> เดี๋ยวบทสลอสัมผู้ภาคเราเอาจ้วงมัดไส้แล้วว่ายังไงนักชก MMA เดริสสควิอาร์ดีนะครับเนาะโอ้สื่อซะแม่นเอิญยาก เอาเอาจ้วงมัดไส้เอาว่าจังไงโอ้เตะดากหนึ่งครั้งโอ้โห ปวดนะ <laughs> เบียดเอลโซ่น่ะ โอ้ย เอากรรมการคือผมเหย่าแต่กรรมการผู้ไส้ดินั่นฮะปวดบู๊ยทักผมเปียอีพ่อไอ้แม่เพิ่งเห็น บ่มันเป็นแม่นจูติฮะ คิดจังไดจังไดผมเหย่าเหรอเธอ เอาจอมโหดเดินครับฟันศอกแล้วโอ้ยฟันศอกอะไรที่พี่น้องเอาเตะขาขึ้นนะครับนอสลับอาร์ดี เอาสลับอาร์ดีนี่ก็ฉายาแวนแดมด้วยครับนี่เอา เป็นฝ่ายเดินเข้าหาตลอดเนาะครับเอาจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นี่ เอามาเบิง มาดูว่านักชก MMA เมื่อมาชกมวยไทยสิเป็นจังได เอาก็ MMA ก็เรียนมวยไทยละครับส่วนมากนะ ไม่มีใครไม่เรียนมวยไทยสำหรับนักชก MMA เอาจ้วงมัดไส้หนึ่งครั้งเอาอาร์ดี้ว่ายังไง อาร์ดี้หรือแวนแดมพะนะ คือฉายาไวแวนแดมนะแปลว่าหยัง หวนเอา เคยเห็นแต่มวยไทยไปชก MMA มาดู MMA ชกมวยไทยนะเอาว่าจังไดเอาถึกมัดติเฮืองไดฮะ ชกทำไมอะพะนะโอ้ฝรั่งเนาะหามึง <laughs> เอาเตะขานั่นแหละ เอาเตะขาขึ้นโอ้ยเดียงละพี่น้องเอาเอา แว่นแดม แว่นแดมหรืออาดีเดียงแล้วเอาหมดยกแรกเนาะครับเนาะเอา การชกทั้งหมดเนี่ยห้ายกแบบมวยไทยกติกามวยไทยดิครับเนี่ย เอาพี่เลี้ยงคือเป็นฝรั่งสั้น เอายกสองเอาแบบเร็วไว้เฝ้าฟังเนาะครับคำแล้ว เอาว่าจังไดจอมโหดเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาแล้วยกสอง เอาเตะเข้าหน้าท้องเอาโดนเตะขาขึ้น เอา อาดีว่าจังไดอาดีว่ายังไงเอาฟันศอกแล้วโอ้โห ขวนละ <laughs> เอาเป็นศอกนี่ครับอาดีนี่สิทำอะไรประมาทบ่ได้ดิ ว้ายพออาดีนี่ฟันศอกต้นไม้หักมาหลายต้นแล้ว โอ้ยโดยเฉพาะต้นกล้วยเอาพวนเอาลอดจังว่าสองอ่ะว้ายสิธรรมดาที่เอา จอมโหดบ่ระวังกะโอ้ยแตกกันแล้วอาดีว่า เอาอาดีว่าจังไดอาดีโอ้ยสิจวงมัดใส่บ่ถนัดเอาจอมโหดเดินเข้าหา เอาเดินเข้าหาหั่นล่ะ เอา ขยับเข้าหาขยับเข้าหาว่าจังไดว่าจังไดเตะเข้าดุกซ่วงนั่นที่บ่เจอจ้วงละเจอจ้วงละเอาฟันศอกโอ้โหอีพ่อไอ้แม่ เอากรรมการว้ายชกกันต่อพนะกรรมการว่า บ่ท่านภาคกรรมการจักเทีย <laughs> เอาอาดีว่าจังไดอาดี ว่ายังไง เอา บางคนก็ว่าภาคแต่คำเก่าๆเดิมๆเนาะ อย่างคำว่าเตะขาเตะขานะ ภาคแต่คำว่าเตะขาบ่เนาะเอา เสียภาคว่าเตะยังซะเตะขา <laughs> ก็เขาเตะขากันเนาะ เอา เอาใจยากจริง เอาจอมโหด เดินทื่อๆกับหานี่ระวังเด้ออาดีบ่มันธรรมดาได้เอาเตะเข้าหน้าท้องดังเปะเลยว่างั้น โอ้กรรมการหุ่นดีเจ้าล่ะเฮ้อ ลืมเบิ่งว่าอุ้ยว่าเป็นนายแบบ เอา ซอกลับมาแล้วครับโอ้โหฮิรันม้วนแผ่นดิน เอาอาดีคือส่งตกใจละเฮ้อเฮ้อ มันถือศอกเดียวหันเอาเอาเอาเศร้าเสียกแล้วอาดีเอา จำโหดว่าจังไดจำโหดเอาเอาฟันศอกอีกแล้วเอาหูยเตะซ้ายเต็มเหนียวแล้วเอาโอ้เฮ้ยมันถึกยังโอ้มืนลมนะครับเนาะโอ้อาดีเขาอ่อน เห็นศอกแล้วเขาอ่อนเอาคือเซ่จังสั่นว่างั้นเฮ้ย บ่เป็นถือศอกอีหลีติ เอาจอมโหดเดินหน้าเข้าหาแล้วเอายกสองนะครับเนาะคือโดนแต่ยกสอง เอาต่อยเขาลำตัวเอาจ้วงมาละเตะเข้าลำตัวเอาเตะเขาดุกสวงนะครับเนาะเอาพวดละแบ็คคิกกันแล้วโอ้ย ตายกูตายพะนะอาดีว่าว้ายคือตีคอยคักแค่พะนะ อาดีเริ่มเพิ่งรู้สึกตัว เอา ว่ายังไง สิแก้ได้ลูกใดเอานักชก MMA เนาะครับ เมื่อยืนชกอะห้วย กะลำบากน้อยแหละ เอา พิงเสียกแล้วเริ่มสลอแล้วเอา จอมโหดนี่เริ่มสลอแล้วดิ เอา เนี่ยนั่นนั่นนั่น ฮะ อาดีกับบ่กล้าเข้านะครับเนาะเอาถึกศอกว่างัน ดังแดงมัดไหม <laughs> อาดี เอาจ้วงมัดไส้ละเอามาเอา เอาเมิดยกที่สองนะครับ เอายกนี้คือโดนแท้ เอาพี่เลี้ยงก็เป็นฝรั่งนะครับเนาะขึ้นมาให้น้ำมันแล้ว จอมโหดกระดังแดงคือกันถึกยังล่ะ ว้ายพะนะพี่เลี้ยงว่า พี่เลี้ยงบ่สอนเฮ้อเฮ้อพี่เลี้ยงฝึกก้อนนักมวย <laughs> สอนบ่ได้เด้อนักมวยสิด่าว่าติ เอายกที่สามเอายกที่สามขึ้นมาแล้วครับ ว่ายังไงเป็นจังไดยกสามบัดนี้ เอาจอมโหดก็เดินเข้าหาคือเก่าน่ะเอาเตะขวา เอาว่ายังไง มาแผนใดบัดนี้เอาจอมโหดเตะขาเตะขาอู้ คือส่งเดียงเดียงแล้วเอาพุ่นเอา อาดีมาสิยันพะนะ ว้ายคอยบ่ยันเจ้าพะนะเอาถึกเตะเขาหน้าท้องอ่ะ โอ้ยดังเปะอันแล้วว่าหัน เอาจ้วงมัดไส้มัดขวา อืม เอาโลโก้กาดำก็ลอยองลงองลงอยู่เนาะ เอาเจ้าละแขฟาดหางก็มีที่นี่ เอาเร่งแล้วเร่งแล้วต้อยเขาลำตัวดังตุบรถพี่น้องเอา ต้อยเขาหน้าเอิกแล้วว่าหัน เอา เตะขาไม่ถูกนะ ระวังนะอาดีเพราะมันธรรมดาดิ โอ้ย ชกต้นกล้วยหักมาหลายต้นพออาดีบา มันขยับแล้วขยับแล้วขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าบักแอลเอาวื้อมาเตะขาน่ะ เป็นนักมวยที่เตะขาได้เก่งคนหนึ่งด้วยครับนี่ เตะขาต้อยมัดเนี่ย ครบเครื่องนะครับสำหรับอันจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เนี่ย โอ้ยหมัดเข่าเท้าศอกนั่นแหละนี่มีลูกที่เด็ดในลูกเตะขานั่น โอ้ยเตะฝรั่งขาหักมาหลายคนแล้วเนาะเอา ศอกก็ไม่เป็นสองรองใคร เอาเข้าไปหาแล้วขยับเข้าหาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ฮะ เอาอดียานแล้วเอาฟันโปกลงฮ่าอีพอยแม่ลงแล้วเอาเอแล้วเนี่ยอุปาแตกเอากรรมการ five six seven ว้ายพนักจะสลอพนักกรรมการว่า six seven eight เอานับถึงแปดเนาะครับเนาะเอาพี่เลี้ยงมาเบิ้งว่าจังได แตกเยอะหรือเปล่าน่ะ ไว้เจอศอกไส้แล้วครับบางขันว่าบ่ท่านขาดคำไหม พวกนั้นยกมือสลอยแล้วจอมโหดเอาเบิ้งภาพซ่าครับว่ายังไงเอากดมัดลงแล้วโอ้ยเข้ากลางกระหม่อมพี่น้อง ว้ายดังตับลงนะพวนเราไปฮอดแม่ห้องซ้อนพอแล้วเสียงดัง สิธรรมดาที่ศอกจอมโหด เอา ว่ายังไงเอาปรากฏว่าชกได้เนาะครับเนาะเอา ชกได้แล้วโอ้เพิ่นบ่ยอมเด้ฝรั่งพวกน่ะเตะใส่น่ะมา เอา จอมโหดก็โบกมือนะครับโบกมือไม่ให้ชกต่อโอ้ยเลือดแดงจึงคืออีพอไอ้แม่ เอาสอรอได้ที่นี่บัดนี้เราเริ่มสอรอแล้ว เอา เอาเตะใส่ <laughs> ลองเบิ่งจะแล้ว เอาอาดีศูนย์แล้วอาดี เลียดเข่าตานะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะโอ้ยแต่เลี้ยวตนซาดเนาะ กรรมการกระบอกจับแพ้ เอาจอมโหดกระบอกอยากเครียดแล้วนะครับเนาะเอา เนี่ย เตะขาแล้วโอ้โหเอา หันมาเตะขานะครับ เลิกจำศอกหรืออย่างไรเอาเป็นนักมวยนิสัยดีนะครับจอมโหดนะ แต่ว่าแห่งสลอนะ เป็นมวยที่สลอที่สุด เอาว่าจังไดจอมโหดเอาเตะขาโอ้ยเดียงแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ยโดดแท่งเขาเอา
Got a little out of hand. He really needs to
<laughs>
control this fight like he did early on.
กรรมการกันแนมมาด้วยโอ้กูคิ้วบอกกันนี่กรรมการว่า ว้ายคิ้วบอกกันแม่พอนะเอาเทียบนะ เอาโดดเตะฮะ แต่ว่าฝรั่งมักนี่ครับเนี่ย การชกแบบสลอเนี่ยฝรั่งมักแต่ว่าคนไทยบ่มักเอาเมิดยกนะครับ หมดยกที่สามมาแล้วโอ้โห โอ้ หน้าแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง เดริสสคุยอาดีนะครับเนาะนักชกจากลิทัวเนีย ว้ายฟันศอกเอ็ดพนะ ฝรั่งอยากเห็นเดือด <laughs> กรรมการว่ายังไงเรียกนักมวยทั้งคู่เข้ามา ว้ายยกที่สี่พนะ จอมโหดเดินมาเข้าหานะ ตามปกติเราจอมโหดนี่ถ้าคู่ชกแตกนี่จะไม่ซ้ำด้วยครับเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่ง เอาว่าเบิ้งว่าเสียจังได มาดูว่าจะทำยังไงจอมโหดเอา เดินหน้าเข้าหาน่ะแหละ เอาเตะขาล่ะครับอาดี้ โอ้ใจสูนะครับเนาะโอ้ยเลือดแดงจึงครึ่งกันแล้ว เอาเอาเตะขาเอาเฮ้เอา ขยับเข้าหาแล้ว เอาโอ้เจอฮุกหัวเขาไปข้าง เอาเสียจังน้อยมั้งเอาเตะโอ้ยเตะดักดังเปี้ยเลยพี่น้องเอาเอาว่าจังไดว่าจังไดฮุกหัวโอ้ยอีพออีแม่เอ้ยดังทบลงหันเตะเขาบักเอลไหมกรรมการ five six seven eight nine เอาว่าจังไดเอาสู้ได้แล้วครับโอ้ย ใจเด็ดเหลือเกินนั่นต่อไปเอาจอมโหดขยับเข้าหา เอาขยับเข้าหาเอาเอาเอาเตะขาโอ้ยพี่น้องเอาหนาล่าแล้วเอาหนาเริ่มตื้นแล้วเอาโดดแท่งเขาเฮ้อเฮ้อว่าจังไดว้ายยัดตีคอยคักหลายพะนะเอาแล่นเข้าหาจอมโหด ว่ายังไงนอกแค่ไหนเตะขาน่ะ เฮ้อเฮ้อโซลาเอาศอกกลับเฮ้อเฮ้อถือศอกกลับแล้วเขากกหัวเขาแต้หัวเอาถือเตะขาว้ายคือตีคอยคักแท้พะนะเอากรรมการก็บ่จับแพ้นะครับเนาะมวยหมดสภาพหมดสภาพแล้วอันตรายเลยครับอันตรายเลยโอ้โห เอาลูกขึ้นกรรมการ five six seven eight eight สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม ไม่แล้วแต่เธอเอาชกต่อได้เนาะครับเนาะเอากรรมการให้ชกต่อโอ้โหแต่เหลียวตนซาดเอา จอมโหดขยับเข้าหาเอาสมชื่อว่าจอมโหดละครับเอาว่าจังใดล่ะโอ้ยวื้อมัดเข้าไปว่าจังใดพี่น้องเอาถือล่มซื่อๆกระเซ่ไหม บ่มีสภาพแล้วเอาเจ้าละแค่ฟาดหางบ่ละจักว่ายังละทั้งขี้โกฟาดหางนั่นเอาขี้เกียมฟาดหางกับมาบ่เนี่ย เอา เอาจ้วงมัดเตะขาแล้วโอ้ยอุ้ยเอากรรมการบ่เบิ่งอาการนักมวยที่นี่ฮะ นี่กรรมการซาดิสนี่เนี่ย ชอบความเจ็บปวดเหรอเอาโอ้ยอีพออีแม่เตะเข้าหน้าขากรรมการ ว้ายบ่ให้ชกต่อว้ายพนักกรรมการว่า เอาโอ้ย เอาจอมโหดก็มองด้วยความสงสารเนาะครับเนาะ ว่าว่าสิให้ย่อมแพ้บ่ย่อมอ่ะนะ เอาจอมโหดครับโบกมือให้ยอมแพ้ แต่ว่าใจสู้เหลือเกินนะครับเนาะสำหรับนักชกชาวลิทัวเนียเนี่ยเอาเบื้องภาพซ่าเนี่ย เนี่ยถือลูกไร้ลูกชุดไทยเนี่ย เนี่ยเอลาแน่เตะดากละโอ้ยขี่หักในพี่น้อง เฮ้อ เอาต่อยเขาลำตัวเนี่ยเอา นี่โอ้โห เนี่ยเตะเขาหน้าขาเนี่ย นักนี่ครับลูกเนี่ยลูกเตะเข้าหน้าขาเนี่ยเอา ทั้งศอกกลับทั้งยังนะ ทุกขนานน่ะนะอันนี้ อันตรายเหลือเกินนะเขาเรียกว่าไม่ดูสภาพตัวเองนะครับเนาะ เอาผลกับปรากฏว่าจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์แล้วสามารถเอาชนะน็อก เดริสสคุยอารีนะครับหรือแวนเดม ฉายาว่าแวนเดม เอาถือว่าไฟนี่น่าจะเป็นไฟที่เจ็บตัวที่สุดนะครับเนาะเอา ทั้งแตกทั้งถึกเตะขาเอาทั้งขาเจ็บ ทั้งโดนต่อยท้องอะไร โอ้เอาจนคุ้มเลยว่ะ กรรมการก็ชูมือให้ จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนาะเอาก็ต้องขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลาณเพียงเท่านี้ซะแหละ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ